มาแล้วครับ ขมวดคลิปของเรามาเช้า วันนี้ตามเวลาประเทศไทย แปดนาฬิกาจุดสี่สิบแปดนาทีเป็นการขมวดคลิปเมื่อคืนนะครับเป็นของน้องฐิสาก็ละกันอ่า channel ของเราเป็นการขมวดคลิปเด่นคลิปดังคลิปดีคลิปเด็ด ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter Instagram หรือว่าโลก TikTok นะครับอันไหนที่มียอดวิวเยอะๆอันไหนที่มีคนติดตามนะครับก็จะมานำขมวดและนำมาฝากนะครับทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงคลิปดีคลิปเด่นอะไรยังไงเอามาว่ากันในโลกโซเชียลนะครับอ่ะ ยังไงกันเอ่ยณตอนนี้นะครับคนที่เราติดตามเป็นกระแสณตอนนี้ก็เป็นน้องกันกับน้องทินะครับณตอนนี้น้องกันก็เงียบๆอยู่เนาะนะครับยังไม่เห็นข่าวในสื่อโซเชียลแต่น้องทิเราจะเห็นบ่อยหน่อยนะครับน้องฐิสานี่ครับเห็นบ่อยหน่อยออกรายการทีวีนะครับออกรายการเอ่อช่อง TikTok แบบนี้นะครับเอาจริงๆบอกได้เลยว่าโลก TikTok สามารถเจอกันได้ทุกวันยกเว้นวันนี้วันนี้นะครับจะไม่เจอน้องเพราะน้องบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเราเจอกันมา สองสาม วันติดๆแล้ววันนี้วันเสาร์ไม่เจอแต่จะเจอกันอีกทีหนึ่งก็ในวันอาทิตย์นะครับฉะนั้นวันนี้ก็คงไม่มีคลิปสดๆใหม่ๆแต่วันนี้ที่เอามาลงก็เป็นคลิปของเมื่อคืนนะครับอ้าวเมื่อคืนเกิดอะไรยังไงกันขึ้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็อยากจะรู้นะครับก็คือน้องก็ออกมาคุยนะครับรูปร่างลักษณะก็คือเอ่อหลังจากเอ่อรายการร้องข้ามกำแพงกับเอ่อมูเรดี้ออกสดออกจบเรียบร้อยน้องก็มาเล่าถึงประสบการณ์นะครับว่าเออนะครับก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นอยู่แต่ไม่ได้โป๊ะแตกนะครับคือในการอัดรายการของ Workpoint เนี่ยปรากฏว่า ก็ต้องเก็บความลับเป็นใครอะไรยังไงนะครับก็ไปเจอคุณแม่ของธันวาก็ไม่ได้เอะใจก็นึกว่าเป็นเอ่อมาคุมดารามาคุมเอ่อนักร้องท่านอื่นอะไรยังไงนะครับไม่ได้เอะใจแต่มาเอะใจนะครับก็หลังจากออกรายการเรียบร้อยนะครับก็มีการเฉลยว่าคุณแม่ของฐิสา ไปเจอคุณแม่ของธันวาในห้องอาหารอะไรประมาณนี้นะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนหน้านี้เล่าไม่ได้ถ้าเล่าปุ๊บเนี่ยก็ต้องรู้ว่านะครับเป็นธันวาแน่นอนเนาะนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับสุดท้ายน้องคิดอะไรไม่ออกจริงๆเพราะว่ารู้จักนะครับนักร้องไม่กี่คนดาราไม่กี่คนฉะนั้นก็ ต้อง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 เดาๆไปแล้วนะครับว่าเป็นคุณเบียร์อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ไม่ใช่นะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งบริบทนะครับแต่ดูแล้วสุขภาพช่วงนี้ก็น้องก็ไม่ค่อยไหวนะครับ สองสาม วันที่มาออกรายการหรือว่ามาไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกได้เลยว่าภูมิแพ้กำเริบนะครับน้ำมูก <laughs> ไหลแบบหืม นะครับก็อย่างที่บอกแต่ใจน้องก็ยังสู้อยู่นะครับมาครั้งหนึ่งเจอกับแฟนคลับนะครับหนึ่งถึงสองชั่วโมงเลยนะครับส่วนมากจะมาตอนสองทุ่มใช้คำว่าส่วนมากจะมาตอนสองทุ่มแล้วปิดลงไลฟ์ประมาณสักสี่ทุ่มนะครับสองทุ่มสี่มันไม่มันไม่ธรรมดานะครับนั่งนั่งคุยกันเฉยๆตั้งสองชั่วโมงเนี่ยนะครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองดูสิครับอย่างอย่างก่อนเนี่ยผมเป็นครูสอนนะนะครับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งคาบนะสอนห้าสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนี่ก็สูงสุดแล้วอันนี้นั่งคุยกันไปสองชั่วโมงถือว่าเยอะนะครับแต่ TikToker บางคนเขาก็โหดอยู่เหมือนกันครับเวลานั่งไลฟ์สดนะครับใช้เวลาไป หกถึงแปด ชั่วโมงบางคนยี่สิบ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงเลยก็มีนะครับอันนั้นคือยุคเริ่มต้นเนาะนะครับแต่เมื่อคืนนะครับก็มีช็อตบริบทที่ให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับแหม ก็อย่างที่บอกว่าแบงก์ก็เข้ามานะครับมาคุยกับฐิสาปรากฏว่าฐิสา ดึงแบงค์เข้ามาแล้วก็ทิ้งแบงค์ไว้นะครับอยู่กับรูปแกะรูปแพะอะไรยังไงประมาณนั้นนะครับ เลยมีการแอบบ่นๆแซวๆอะไรกันนิดๆหน่อยๆไปนะครับก็คือแกล้งกันนั่นแหละครับคือเอ่อระหว่างเอ่อที่ พี เค กันนะครับฐิสาก็คุยงานไปด้วยนะครับก็คุยงานแล้วก็ปิดไมค์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ดูกันไปแต่เสียงไมค์ไม่เข้านะครับแล้วก็แบงก์ก็เอ่อเขาเรียกว่า อะไรนะเอ่อทำ reaction เนาะนะครับเหมือนโทรหากันอะไรประมาณนี้ใครที่ดูคลิปแล้วแค่ผ่านๆอาจจะว่าเฮ้ยเขาโทรคุยกันได้เลยคนนี้ไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้โทรคุยกันแต่เป็น reaction แกล้งทำหรือว่าขิงกันเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง step หนึ่งอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่ง reaction ที่เมื่อคืนนะครับเอ่อเป็นเป็นไวรัลก็แล้วกันที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตัดเป็นคลิปนะครับคลิปแกล้งกัน <laughs> ระหว่างฐิสากับแบงค์นะครับจากนั้นก็ เป็นช่วง พี เค พี เค นี่คืออะไรครับ พี เค คือการเล่นกับแฟนคลับนะครับในการส่งของขวัญในการส่งใจส่งอะไรประมาณนี้นะครับคะแนนสูงสุดก็ชนะนะครับเมื่อคืนก็เอ่อใช้คำว่าดึงดารานักร้องช่องเจ็ดเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับน้องมินนะครับน้องมินก็น่ารักอยู่เหมือนกันน้องมินนะครับก็ลองไปดูได้นะครับส่วนมากผมไม่ได้ดูเอาตรงๆผมขอสารภาพผมไม่ใช่แฟนคลับของดารา ช่องไหนสักช่องหนึ่งนะครับแต่ผมก็นำเสนอข่าวตามความเป็นจริงที่ออกมาในสื่อนะครับคลิปไหนเด่นคลิปไหนดังคลิปไหนดีนะครับเราก็นำเสนอตามความเป็นจริงเท่านั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมเข้าไปดูมีคนกด follow กดใจกดติดตามหลักแสนนะครับแล้วก็ถูกใจเนี่ยเป็นหลักล้านนะครับน้องมินินะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับเมื่อคืนก็ พี เค กันสนุกนะครับมีการเล่นแบบ เขาเรียกว่าเล่นแบบ แบบเด็กๆอะนะครับโอน้อยออกนะครับโอเขาเรียกว่าหน้ามือหลังมือนะครับแล้วก็แบ่งทีมก็เมื่อคืนก็แกงแบงค์นะครับ คือหนึ่งคนวนไปวนไปสามทีมก็เปลี่ยนกันครบสามทีมแพ้หมดนะครับเจ้าแบงค์นะครับจากนั้นนะครับก็มานั่งคุยกันสัพเพเหระว่าวันพรุ่งนี้จะทำอะไรนะครับเหมือนเหมือนมาเจอแฟนคลับแล้วก็มาบอกแผนล่วงหน้าว่านะครับพรุ่งนี้เราจะทำอะไรพรุ่งนี้จะเจอกันไหมเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับสรุปแล้วก็คือวันนี้นะครับที่เรา วันเสาร์วันนี้นะครับจะไม่ได้เจอน้องเพราะว่าน้อง ก็ใช้คำว่าทำงานนะครับงานเป็นหลักก่อนนะครับเล่น TikTok เป็นรองอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันก็นู่นนะครับก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ประมาณนี้นะครับแฟนคลับเห็นแบบนี้ก็เข้าใจนะครับแต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือณตอนนี้บอกได้เลยว่าอย่าง ฐิสาอยู่ในในไลฟ์เนี่ยนะครับคนจะมีอยู่ประมาณสามร้อยถึงแปดร้อยคนนะครับขึ้นขึ้นลงลงตามแต่ละโอกาสประมาณนี้นะครับแต่ช่วงที่น้องไม่อยู่ก็จะปล่อยเป็นรูปแพะอยู่ ไอ้ช่วงที่น้องไม่อยู่คนก็จะเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็มาบอกว่าเจอแพะติดดอยบ้างนะครับเจอแพะเข้าห้องน้ำบ้างนะครับแต่ก็ยังมีคนอยู่แล้วจะเป็นแฟนคลับนะครับของฐิสาเองซึ่งฐิสาไม่อยู่นะครับเปิดรูปมันมีกฎอย่างนี้ครับถ้าใครไม่ได้อยู่หรือว่าติดธุระเข้าห้องน้ำดินกินน้ำทำอาหารล้างไม้ล้างมือหรือว่าไม่ว่างนะตอนนั้นต้องมีรูปอย่างอื่นที่กระดุกกระดิกได้นะครับ ฐิสาก็เลือกรูปแพะนะครับอยู่เป็นประจำใครหลายคนก็เข้ามาแวะเวียนบ่นอีกแล้วเจอแพะอีกละนะครับแต่ที่แน่ๆหลายคนพยายามจะถามว่าวันนี้จะได้ปลาวาฬจากกันไหมนะครับกันจะเข้ามาไหมนะครับหลายคนก็แต่ฐิสาก็บอกว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ใช่ครับผม ถ้าดูตามบริบทเนาะนะครับทุกคนเป็นเพื่อนกันครับผมทุกคนเป็นเพื่อนกัน <laughs> นะครับฉะนั้นวันนี้ที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์ไม่ว่าจะเป็นมินไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการนะครับที่เข้ามาเล่น พี เค นะครับทุกคนเป็นเพื่อนกันนะครับบริบทวันนี้เราเห็นแล้วก็น่ารักน่ารักก็เลยเก็บนำมาฝากแล้วเรียบเรียงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแต่สำหรับคอมเมนต์เราไม่ได้เอามานะครับวันนี้คอมเมนต์มันยังไม่เยอะนะครับ เออแปลกอย่างหนึ่งนะครับคอมเมนต์ของฐิสานะครับคอมเมนต์ไม่เยอะมันส่วนมากก็จะมามีประมาณว่าสวยน่ารักเก่งค่ะอะไรประมาณนี้มันก็เลยไม่เยอะนะครับแล้วก็จะเป็นอีโมนะครับอีโมยิ้มอีโมหัวใจอีโมอะไรประมาณนี้ครับเอาจริงๆมันไม่มีให้อะไรตำหนิครับพูดก็พูดจาไพเราะคุยก็คุยสนุกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็วางตัวแต่งตัวเหมาะสมอยู่เหมือนกันนะนะครับแล้วก็จากนั้นก็ลงไลฟ์ไปนะลงไลฟ์ไปผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมกดตีหนึ่งตีสองผมดูการมินชาลีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผมก็ไปดูไอนา นะครับแอนนาแอนนาแอนนาเป็นใครครับ เป็นผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดนี่แหละนะครับแหมก่อนหน้านี้ใช้คำว่าก็เล่นบทบาทสมมติเป็นครูนักเรียนกับแฟนคลับไปนะครับน้องก็อันนี้บอกได้เลยว่าดึกจริงๆนะครับตีสองตีสามอ่ะน้องมานั่งคุยกันแล้วนั่งดีดกีตาร์ให้นะครับดีดกีตาร์ให้ฟังนะ <laughs> ถึงน้องจะเล่นไม่เก่งแต่ฟังได้อยู่นะครับก็ใช้คำว่าเราดูน้องแอนนาเนี่ยมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับสำหรับความสามารถของน้องหลากหลายนะครับพิธีกรนะครับผู้ประกาศข่าวอะไรยังไงก็เป็นอีกคนที่น่าติดตามของช่องเจ็ดนะนะครับก็วันนี้ก็ใช้คำว่า ดาราดาราผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดหลายคนออกมาเล่น TikTok และพบปะสังสรรค์พูดคุยกันเยอะมากๆนะครับเอ้าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เก็บเรื่องราวขมวดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโลกโซเชียลเมื่อคืนนี้เองครับผม